สวัสดีครับพี่บีนะฮะ อันนี้ มาดูแผนงานกัน เออนะครับ มาดูแผนงานกันนะฮะที่ผมหลอกแบบนี้นะครับ เพราะว่า แรงซื้อเยอะเลยนะครับ แต่ลง มันยังไงวะเนี่ยนะครับ ซื้อกันเยอะแยะนะครับ volume เยอะมากนะครับ แต่ลง ยังไง นะครับเราก็มาดูก่อนนะฮะเรามาดูกราฟ day มาดูกราฟ day นะครับ มาดูกราฟ day ก็ส่วนที่ไม่น่าจะผ่านขึ้นไปอีกนะครับ ก็น่าจะเป็นตองแปดและก็894.8นะครับโซนนี้นะครับ ไม่น่าจะผ่านไปได้อีกแล้วนะครับดังนั้น เราก็ยังมองในกรอบของ Channel นะครับ เมื่อไม่ขึ้นนะครับ มันก็มีโอกาส low test channel นะครับ ไม่ว่าจะ low แบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับ low ที่น่าสนใจนะครับ low ที่น่าสนใจนะครับ ก็เป็น 867.4 นะครับ867.5อะไรประมาณเนี้ย867เนี่ยประมาณเนี้ยห่างๆมาเนี่ย เนี่ยฮะ867อะไรประมาณเนี้ยนะครับนะฮะโซนเนี้ยนะครับ ถ้าหลุด ลงมานะครับ ไหลอย่างที่บอกเลยพี่นะครับ 852 จากวันก่อนลงมานะครับ อาจจะมีถ้าจากปลายแท่งนี้อาจจะมี test ตรงนี้อาจจะมีประมาณอยู่20 จุดนะครับ ซึ่ง ระบบเรานะครับ มันก็มา short ช่วงนี้แล้วเนี่ย นะครับ มา short ช่วง ลงมาเรามี short อยู่นะครับ เรามี short อยู่ในเกือบแทบจะทุกระบบเลยนะครับ ของ robot นะฮะดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราคาดว่าจะเจอนะครับ คาดว่าจะเจอก่อนนะครับสมมตินะผมสมมติว่า เส้นนี้นะสมมติสักหนึ่งเส้นหนึ่งเส้น <coughs> นะฮะหนึ่งเส้นของแท่งนี้ผมตีไว้ นะครับตีไว้บางๆหน่อย เราน่าจะดูกันได้หลายวัน ตีไว้ นะครับ <laughs> เส้นนี้นะครับ ของครึ่งแท่งนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าหลุดไม่ดีเลยนะครับ 866.6 เลยอ่ะนี่นะในกราฟ day นะครับ เราก็มองว่ายังไงมันก็ลงนะครับยังไงมันก็ลง เพราะฉะนั้นถ้าหลุดโซนนี้ขึ้นมานะครับ ข้างล่าง ไม่น่ารอดนะครับ แล้วก็ระบบ grid line นะครับ grid line นะครับ 838.2 รออยู่ตรงนี้แล้วนะครับนะมันยังไม่ได้ออก ส่วนไหนเพิ่มกลับเข้ามาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาระวังนะครับ ก็ต้องบอกเรามาระวัง นะฮะ นะกราฟ day นะครับ มันออกเส้นในนี่เท่ากันเลยนะครับ base ผมลืมดู นะครับเริ่มดูอ๋อออกไกลไกลเลย เพราะฉะนั้น นะครับ ก็เส้นนี้มีโอกาสนะครับเส้นนี้มีโอกาสถ้ามา test มีโอกาสแน่นอนนะครับ ในกราฟ day นะครับกราฟ day เรามี high 959.5 นะครับ เรามี low นะครับ 789.2 นะครับ ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้มาก็จะครึ่งทางแล้วนะครับ จะครึ่งทางแล้วมั้งครึ่งทางแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อจากนี้นะครับ ต่อจากนี้เราจะเจอนะครับ ถ้าหล่นลงมานะครับ ก็ต้องผ่าน 866.6 นะครับเพราะฉะนั้นเอาไว้เป็นจุดสังเกตนะครับ ผ่านเมื่อไหร่นะครับ มันไหลยาวแน่นอนนะครับไหลยาวแน่นอน เพราะฉะนั้น <coughs> มันก็จะเข้าใกล้ 789.2 เข้าไปทุกทีนะครับถ้าเล่นแบบนี้นะครับ มันเข้าใกล้ตรงนี้ทุกที นอกจากนะครับ จะมีโอกาส rebound แล้ว break channel นะฮะถ้ามันยังไม่เบรกนะฮะมันยังไม่เบรกก็ยังไม่ไปไหนนะครับ แล้วก็ลุ้นให้เบรกก็เบรกที่ไม่เบรกก็สิเว้ยนะครับก็ไหลลงมาอีกแล้วนะครับ แล้วเล่นแบบเรียกอะไรอะแท่งเทียนยืนอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย นะครับ คือหลับหูหลับตามันก็มี position อ่ะ ไม่ว่าฝั่งไหนมันก็มีทั้ง short ทั้ง long เลยนะ ครับ ไม่ดีครับ ไม่ดีไม่ดีนะครับ ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับซื้อขายควรจะมีทิศทางครับ ไม่ว่าขึ้นก็ขึ้นลงก็ลงนะครับ แบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ ไม่ว่าข่าวการเมืองจะพาเข้ามาเราอยู่มุมนี้มันไม่ดีทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับผู้เล่นนะครับทำให้เราเล่นยากนะครับ เราเล่นยากคาดการณ์ทิศทางไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเล่นแบบแนวรับแนวต้าน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เห็นนะครับ มันอยู่ใน channel แล้วทิศทาง channel ก็ยังเป็นทิศทางลงนะครับ กราฟ day ผมให้ราคาผู้พี่ไว้นะครับเนี่ย866.6นะครับ ไม่เยอะนะครับหลุดลงมาอีกไม่เท่าไหร่ก็ถึงแล้วนะ กลางประมาณกลางครึ่งแท่งใหญ่นะครับ ถ้ามันขึ้นมาด้วยแท่งนี้มันลงด้วยแท่งนี้ผมว่า ข้างล่างมีโอกาสเหลือเกินนะครับ จะถึงไม่ถึงเดี๋ยวเราก็ดูกันนะครับ แต่ volume นะครับ volume ที่สะสมระหว่างทางในกราฟ day นะครับ มันก็จะมี short มี long นะครับ มีคนติดอยู่ข้างบนด้วย นะครับ มีคนติดอยู่ที่901ด้วยนะครับ แล้วก็ ต่ำจาก901ประมาณนี้ short หมดเลยนะครับ มีวันนี้นะครับ867.5ใช่ไหม กราฟ day นะครับ มีซื้อมีซื้อมี buy ชนะ short อยู่ นะครับ ไม่เยอะเหลือไม่เยอะละ นะครับ อยู่ที่ว่า พรุ่งนี้นะครับ volume ฝั่งไหนจะเติมได้เยอะกว่ากันนะครับ มันจะเติม short หรือจะเติม long นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับพรุ่งนี้มาดูกัน แต่ทิศทางนี้มองลงนะ ทิศทางมองลงนะครับ มาดู5นาที ชึ้งนะครับ5นาทีนะครับ แนวต้านเป็นเส้นน้ำเงินก่อนนะครับ เอา grid line เป็นแนวต้านก่อนนะครับ 878.3 นะครับ แล้วก็ volume ที่ เยอะนะครับ มาดูส่วนไหนเยอะ เยอะก็คงอย่างนี้มั้ง 880.2 นะครับ 34.56 ล้านนะครับนะฮะถือว่าเยอะนะครับในราคานี้นะครับ แล้ว short ก็ชนะด้วยนะครับ ระหว่างราคานี้นะครับ ก็มีฝั่ง long นะครับ ที่ซื้อเยอะนะครับ แต่ก็ยังเยอะไม่เท่ากับฝั่งนี้เลยนะครับนี่ก็น่าสนใจนะ31 ล้านนะครับ87 876 นะครับ น่าสนใจ บอทเราน่าจะ short อยู่แถวนี้มั้งใช่ไหม โป โอ้879.8อ๋อโอเค 879.8 879.8ก็อยู่ประมาณนี้มั้ง879.8ชึบชึบชึบ bot flow อยู่แถวนี้ นะครับ bot flow short อยู่แถวนี้นะครับ879.8นะครับ แล้วตอนนี้มันก็ 872.5นะครับ เราก็มองว่าอ๋อ ก็น่าจะลงนะนะครับ ถ้าเด้งนะถ้าเด้งมาดูกันนะครับ เด้งก็ ไม่ควรจะผ่าน 877 ครับพี่ๆนะครับ แล้วก็ไม่ควรเนี่ย 877 878 ไม่ควรจะผ่าน นะครับ แต่ถ้าผ่านขึ้นมานี่ก็ อาจจะต้องลุ้นนะฮะลุ้นว่าโซนนี้มันจะผ่านไหมนะครับ เพราะว่า ศุกร์ที่ผ่านมาดาวโจนส์มันบวก 300 กว่า นะครับถ้าสมมติมันเด้งก็เด้ง short นะครับแต่ถ้าแบบมันกินรวบไปหมดเลยนะ แล้วก็ไล่ทะลุเนี่ย887.7อย่างเงี้ยเอาตายเลยนะครับ ก็ได้กลับหน้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่โดยรวมแล้วจะเห็นว่า short ก็หนาแน่นเหมือนกันเอาบอกกับ long อย่างเงี้ยเนี่ย โอเคครับ ดูเบื้องต้นนะครับ ดูเบื้องต้นเราก็วิเคราะห์กันตามโปรนะครับนะครับ ตาม volume profile นะครับ เราก็เห็นอ๋ออันนี้มันเยอะนะครับอันนี้มันเยอะนะครับ ถ้าแถบไหลลงมานะครับถ้าไหลลงมาเราก็ short เพียบเลย นะครับ ข้างบนก็ยังเกาะอยู่นะครับ อย่างแท่เนี้ยนะครับ884นะฮะ short ก็คุมอยู่เนี่ยจากตรงนี้มันคุมหมดเลยนะครับพรุ่งนี้ถ้าเด้งนะครับ ถ้าเด้งนะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน เนี่ย ผมว่าตัวเนี้ย880นะ5นาทีนะ880นะไม่น่าเกินนะครับหรือทีนึงก็878.8นะเด้งขึ้นมาแล้วค่อยๆลง นะครับมานะฮะก็เอาไว้ดูกัน เอาไว้ดูกันชุบ นะครับเอาไว้ดูกัน ทีนี้มาดูปู่ <laughs> มาดูปู่กันบ้างนะครับ มาดูปู่ grid line นะครับ grid line ให้ปู่ นะครับมันสร้าง grid line ใหม่นะครับ คำว่ามันสร้าง grid line ใหม่ใน5นาทีหมายว่ามันมองมันมีโอกาสที่จะลงนะครับ จาก 1,355 ตอนนี้ 1,342 นะครับ เซตเวลาเราเล่นนะครับ บางทีเรามอง 50 จุดนะครับ หมายความว่าถ้าขึ้นขึ้น 50 จุด ถ้าลงลง 50 จุดนะครับ ผมใช้เคล็ดแบบนี้ <laughs> นะครับผมใช้เคล็ดแบบนี้นะครับผู้พี่เอาไว้ไอ้นี่ละกันเอาไว้สังเกตนะครับเวลาผมดูสมมติว่ามันผ่าน1,400ใช่ไหม ผมก็มอง1,450แต่ถ้าไม่ผ่าน1,400นะครับ ผมก็มอง ต่ำกว่านั้น 1,350เนี่ยผมจะมองอย่างเงี้ยนะครับ ผมไปค่อยมองเสร็จมองทีละ50จุดมันง่ายดี นะครับ เป็นทฤษฎี นะครับจาก5นาทีเรามองมันจะขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นหลุดเทรนเล็กๆนะครับ5นาทีจะไปดูกราฟ day ดีกว่านะครับ ว่ากราฟ day ทำให้เราสังเกตอะไรได้บ้าง ชุบ ปึ้ม หลุดตุย นะครับ หลุดตุยที่เราตีไว้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่กำลังจะเกิด โอ้ไม่อยากให้เกิดเลย นะครับ1333นะครับเส้นนี้ครับ1333แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ1285ไม่อยากให้มันเกิดนะครับแต่ภาพมันฟ้อง ภาพมันฟ้องนะครับภาพมันฟ้องโอ้ นะครับภาพมันฟ้องแล้วอย่างนี้น่ากลัวนะครับน่ากลัวนะครับแล้วก็ทำ channel ให้เราเห็นนะครับทำ channel นี่ channel day นะครับมาวันแรกมั้งเนี่ยนะครับมาวันแรก channel day จะอยู่ 1,353 นี่ตัว base นะน้ำเงินนะครับทีนี้แนวรับนะครับแนวรับของมันและแนวต้านของมันนะครับ ถ้าเกิดปกติ เวลา มันสร้างชุดแบบนี้ขึ้นมานะครับโอกาสลงข้างล่างก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับเราก็ดูก่อนว่าลงได้แค่ไหนนะครับลงแนวรับอันที่หนึ่งในกราฟ day นะครับพี่ 1,282นี่เลยนะครับแนวรับถัดไปนะครับที่ระบบคาดว่าจะถึงนะครับ 1,212 โอ้โหไม่ ลงลึกชิบเป่งเลย นะครับอันนี้มันเป็นการคำนวณของชุดนะครับเราก็ดูไว้ก่อนนะครับดูไว้ก่อนนะครับแต่ทุกครั้งมันก็ถึงนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับอาจจะไม่ถึงก็ได้ก็ดูกันไว้นะครับว่าถ้าเวลามาลงนะครับจะถึงไหนได้บ้างนะครับ นะครับ grid line ค่อนข้างแม่นนะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้ามันจะลงนะมีโอกาสนะครับเหมือนกับที่เราเคยเห็นตอนที่ grid line มันตีเส้นนี้มั้ง นะครับไม่ได้ถึงแล้ว <laughs> นะครับไม่ได้ถึงเฉยเลยนะครับตอนนี้ grid line วาดเส้นนะครับวาดเส้น base ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ แนวรับ2อันแนวต้าน2อันแนวต้านยังคงยังไม่ถึงนะครับแต่แนวรับนี่น่าสนใจ <laughs> ไม่อยากดูเลย 1,282 เยอะจังวะ โซนโควิดอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อโซนโควิดอยู่นี่เลย โซนโควิดครับ นี่เราน้องๆเราเริ่มจะมาโซนน้องๆโควิดอีกแล้วเนี่ย มานะครับชัดเจนเลยทีนี้ ระมัดระวังครับพี่ๆนะครับก็บอกได้คำนี้เลยนะครับระมัดระวังนะครับหูไวตาไวนะครับหูไวตาไวถ้าอยู่ในจุด run ได้นะครับก็ดีนะครับในส่วนของ run short นะครับแต่ถ้าใครจะ long นะครับอาจจะเล่นในวันได้นะครับ ตลาดเรามัน ดันได้อยู่แล้วในวันนะครับแต่นี้มันก็หลุด V shape ที่เราวางไว้นะครับ เรากะว่าเฮ้ยมา V shape แน่นอนป๊าดหลุดไปแล้ว หลุด V shape เฉยเลยนะครับเพราะฉะนั้น ระมัดระวังครับ ระมัดระวังมาดูทองคำนะครับดูทองคำนะฮะ มาตามนัดเลยใช่ไหม1 2 3 3แล้วนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่เขาจะลงมีอยู่นะครับพี่ๆโอกาสที่เขาจะลงนะครับเห็นไหมชนละ1 2 3ทีนี้ลงไม่ควรเกินไหนผมว่าก็ไม่เกินควรเส้นไม่ควรจะเกินเส้นนี้ครับพี่ๆลิ้นพันกันละ2,649เนี่ยประมาณเท่านี้นะเนี่ยประมาณ2,640น่าจะรับอยู่1 2 3นะครับเห็นไหม เจ้าแอบมาดู นะครับเจ้าแอบมาดูคลิปเรานะครับ1 2 3มาแล้วเพราะฉะนั้นเรามาระวังครับพี่ๆนะครับทองคำนะฮะ ลงก็ลงไปไม่ซีเรียสนะครับแต่แนวรับควรจะอยู่แถวนี้นะครับขา long ก็ดูดีๆนะครับขา short ก็เช็คโซนที่มันจะรับอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันวิ่งอยู่ใน channel แบบนี้สิ่งสำคัญก็คือแนวรับต้านนะเพราะว่ามันเป็น sideway ครับพี่ๆถ้าไม่เบรกขึ้นไปข้างบนนะมันเบรกไปข้างบนก็เนี่ยอย่างที่เห็นไหลลงมาข้างล่าง นะครับ โอเคระมัดระวัง ระมัดระวังครับทองคำนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ สำหรับพี่ๆนะครับที่จะเข้าห้อง Telegram นะฮะก็หลังไมค์เข้ามาได้นะครับเราต้องย้ายไป Telegram เพราะว่าตอนนี้ ห้องไลน์นะครับประมาณเดือน มีนานะครับมันจะ ไม่ให้ ส่ง คำสั่งนะครับ Line Notify นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยต้องค่อยๆปิดทีละห้องทีละห้องนะต้องปิด นะครับค่อยๆต้องปิดนะครับก็เสียดายนะครับเพราะว่าอยู่มานานใช้มานานนะครับระบบก็ แจ้งเตือน Line Notify มาตลอดนะครับตอนนี้ก็ อยู่ไม่ได้ละต้องหนีก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไปหนีใกล้ๆเดี๋ยวจะอลหม่านนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็เริ่มทยอยให้พี่ๆเข้าใช้ห้องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรที่มันผิดแปลกๆนะครับผมก็มีเวลาแก้ไข นะครับแต่ตอนนี้มันใช้ได้แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีแต่ บอทหาย <laughs> หายไปไหนตัวหนึ่งหาไม่เจอนะครับผมต้องมานั่งไล่หาดูนะครับเพราะฉะนั้น มันใช้ได้แล้วนะครับก็ทยอยนะครับเอาพี่ๆเข้ามานะครับเดี๋ยวพอเวลา Line Notify มันใช้ไม่ได้เราจะได้ไม่ติดนะครับเราได้ไม่ติดไม่ขัดนะครับเราเตรียมตัวไว้ตั้งนานแล้วนะครับมาเลยมาเลยครับ ทุกภารกิจมาเลยนะครับถ้าขอให้ เรื่องอะไร ขอให้เราได้ตั้งตัว นะครับอย่าไม่ใช่ไม่มาให้เราตั้งตัวนะครับตั้งตัวไม่ทันลำบากเลยนะครับตั้งตัวไม่ทันลำบาก นะครับก็โอเคครับพี่ๆนะครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาเป็นสมาชิกกับเราได้นะครับก็ หลังไมค์นะครับมาหาผมได้นะฮะ ก่อนจากกัน แวะมาดูเดลต้าแป๊บหนึ่ง <laughs> ยังไงวะเนี่ย นะครับ โอ้โห ยังไงวะเนี่ยแนวรับ138.5นะครับลงหน่อยลงหน่อยนะครับ <laughs> ลงหน่อยลงหน่อย อย่าเพิ่งรีบดีดลงหน่อยลงหน่อย ลงมานิดลงมานิดนะครับเราจะได้ Short มาเราจะได้เงินเยอะหน่อย <laughs> มันดีดขึ้นมาเดี๋ยวก็พลิกอีกนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้พี่บีนะครับ เล่นให้ระมัดระวังครับช่วงนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ